โอเค สวัสดีครับ อยู่กับซอกครับ
สวัสดีครับ
เห็นเสื้อเห็นโลโก้นี่จำได้เลยว่า
ซี Coaching
อ่า ซอกซอกซอกใช่ไหม
ช็อกครับช็อก
ช็อกช็อกนะ
ใช่ครับ
ช็อกแนะนำตัวให้พวกเรา Runner Journey รู้จักหน่อยครับ
สวัสดีครับช็อกนะครับก็อ่าเป็นนักไตรกีฬาระยะไอรอนแมนนะครับอ่าสังกัดทีม C Coaching ครับ
เอ่อเป็นคนไทยที่เข้าเส้นชัยคนแรกที่คาม่า
ครับที่คามาครับผม
ต้องทำอะไรบ้างสามอย่างใช่ไหม
ก็มีว่ายน้ำ สามจุดแปด โลครับอ่าปั่นจักรยาน หนึ่งร้อยแปดสิบ โลแล้วก็ลงมาวิ่งอีก สี่สิบสอง โลครับ
เราทำเวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่
อ่าสิบชั่วโมงเก้านาทีครับ
อ๋อสิบชั่วโมงเก้านาทีนะครับโอ้โหสุดยอดมากเร็วมากเป็นเวลาที่คาดหวังไหม
ฮะ ต่ำกว่าคาดหวังเยอะอ่าไม่ใช่อ่าสูงกว่าที่คาดหวังเยอะเลยพี่
จริงๆจะต่ำกว่านั้น
ใช่ครับ
อ่าจริงๆก็คือเก้าชั่วโมงกว่า
ใช่ครับ
อ่าซึ่งตอนซ้อมเราคาดว่าเราจะทำได้ประมาณนั้นถูกไหม
ใช่ครับ
นี่แปลว่าเราว่ายเวลาเท่าไหร่นะ
หนึ่งชั่วโมงสิบแปดครับ
แล้วปั่นจักรยานนะครับ
ห้าชั่วโมงยี่สิบ
ห้าชั่วโมงยี่สิบก็ประมาณเพสสามสิบสอง สามสิบสาม
สามสามกว่าครับ
อ่า
ใช่
ร้อยแปดสิบกิโลสามสามนี่มีฟรีขาบ้างไหมอ่ะ
ฮะ
<laughs> มีฟรีขาบ้างไหม
มีบ้างครับ
ตอนเข้าโค้ง
ใช่ครับมีบ้าง
ตอนนั้นก็ปั่น
ใช่แต่ลมมันแรงไงพี่ที่เขามาปีนี้ใช่ฮะ
คุมตลอด อ๋อ อ่าแล้ววิ่งล่ะครับวิ่งมาราธอน
อ่าวิ่งสามชั่วโมงยี่สิบสามครับ
สามชั่วโมงยี่สิบสาม
ใช่ครับ
โอ้โหเราวิ่งเดี่ยวๆมาราธอนสามชั่วโมงยี่สิบสามนี่ก็แย่แล้วเนาะ
ฮะ
มันต้องเพสอะไรสามชั่วโมงยี่สิบสาม
ประมาณสี่สี่เก้าสี่ห้าศูนย์ครับพี่
สี่สี่เก้าสี่ห้าศูนย์
ใช่ ใช่ครับ
วันนี้เราจะมาถามเคล็ดลับการซ้อมมาราธอนเนาะแต่ว่าช็อคไม่ได้ซ้อมมาราธอนถูกปะ
ใช่ครับ
ลงมาราธอนไปกี่ครั้ง
ผมว่าไม่เกินครั้งสองครั้ง
แต่ก็ไม่ได้เป็นเวลาที่เราจะทำ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
อ่า ซ้อมเพื่อ Ironman
ฮะ
เคยคุยกับช็อคในไลฟ์ไปเนาะเรื่องการลงไปเก็บตัวที่ภูเก็ตเอออยากให้เล่าตรงนี้ให้ฟังหน่อยว่าเออคุยกับคุยยังไงกับเมียให้เมียอนุญาตเนี่ย
จริงๆเมียเขาคือจริงๆผมเป็นคนซ้อมกีฬาอยู่กรุงเทพอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะครับพอเสร็จปุ๊บเราก็คุยกับเขาพอเขาเห็นเราซ้อมกีฬาเขาก็รู้สึกว่าดีกว่าเราไปทำอย่างอื่น
อ่า เออ
แล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็ถามเขาว่าอ่าขอลงไปซ้อมที่ภูเก็ตได้ไหมเพราะว่าผมมาเคย train ออนไลน์กับพี่เจเลอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับผมเขาก็บอกว่าเขาก็เงียบไปพักหนึ่งนะพี่
อึ้งอึ้ง
อึ้งไปหน่อยแล้วผ่านไปอีกวันหนึ่งเขาบอกเธอไปเถอะ <laughs> ผมผมก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมตอบเร็วขนาดนี้เขาบอกว่าจริงๆเขาจะห้ามก็ได้แต่เขาแค่รู้สึกว่าเขาไม่อยากให้เราอยู่กับเขาแล้วเราทำตัวเหมือนไม่มีความสุขมันเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยพี่
โอ้โห
แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าผมกับภรอ่าภรรยาเนี่ย
เมียดี
รู้จักกันมา
เมียดีว่ะ
<laughs> อยู่กันมาสิบเอ็ดปีแล้วพี่เหมือนก็แบบว่ามันก็อะไรหลายๆอย่างที่มันแบบรู้กันหมดแล้วอะพี่
อ๋อ ขยับตัวนี่รู้เลยว่าไม่สบายใจ
ใช่ <laughs> ใช่ครับ
เขาไม่อยากให้เราไม่สบายใจ โอ้เขาอนุญาตใครว่าเขาอนุญาตด้วยความรักอะเนี่ย
ฮะฮะใช่
แล้วเรามีอะไรตอบแทนเขาไหม
ก็จริงๆคำว่าตอบคือเราผมเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายอยู่แล้วพี่คือไม่ได้มีอะไรแบบว่า
โอ้
ฉูดฉาดเขาเรียกอะไรไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์อะไรมากมายแต่เราก็ทำตัวแบบว่า
อ่า
คือเขาขออยู่ไม่กี่เรื่องพี่
อ่า
<laughs> เรื่องผู้หญิง
อ๋อซึ่งเราทำไม่ได้
<laughs> เราทำได้พี่
อ๋อทำ <laughs> โอเคโอเค
<laughs> เขาขออยู่ไม่กี่เรื่องแล้วก็พอลงไปซ้อมเราก็พาเขาไปด้วยนะพี่ความหมายก็คือเราพาวันที่มีวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเขาไปเห็นสังคมที่เราอยู่เห็นเราอยู่กับพี่เจเลเห็นสังคมฝรั่งที่เราอยู่ด้วยเขาก็รู้สึกสบายใจเข้าไปใหญ่เลย
อืม อืม มันเป็น
ฮะเพราะว่าทุกคนซ้อมหมด
สังคมคุณภาพ
ใช่ครับพี่
มันเป็นคุณคุณภาพ เอาล่ะ วันนี้เดี๋ยว Runner Journey จะไปดูว่าแคมป์ที่ไปอยู่ภูเก็ตอะทำอะไรบ้างใน เจ็ด วันเนาะ
ฮะ
รวมถึงแบบเคล็ดลับวิ่งมาราธอน สาม ชั่วโมงกว่าเนี่ย
ฮะ
เอ่อเขาซ้อมยังไง mileage เท่าไหร่ หรือว่าเอ่อซ้อมด้วยอะไร heart rate หรือวัตต์หรือ feel หรืออะไร เราเริ่มกันที่
ฮะ
ไปอยู่ที่ภูเก็ตอ่ะเจ็ดวันทำอะไรบ้างช่วงเวลา peak time เออ
เจ็ดวันทำอะไรบ้างจริงๆมันก็
period อืม
ของผมเนี่ยจะมีทั้งหมดสิบสาม session
สิบสาม session ก็แบ่งเป็นสมมุติว่าหนึ่งอาทิตย์มันมีเจ็ดวันก็เจ็ดสองสิบสี่แปลว่า ซ้อมสิบสามมื้อหยุดแค่มื้อเดียวต่อสัปดาห์ถูกไหมเช้าเย็นเช้าเย็นเงี้ย
ใช่ครับ อ่า อ่าก็คือจันทร์ถึงเสาร์จะเป็นสองมื้อหมด
โอ้โห
แล้ววันอาทิตย์มื้อเดียวแต่ว่าร้อยแปดสิบโลช่วง
<laughs> แล้วมันเรียกว่าหยุดยังไงวะเดี๋ยวนะ
<laughs>
อ๋อวันอาทิตย์มื้อเดียวคือร้อยแปดสิบ
มื้อเดียวคือร้อยแปดสิบโล
แล้วพักตอนเย็น
ใช่ครับ
อ่ะเริ่มวันจันทร์ก่อนเลยอ่ะ
วันจันทร์ก็คือตื่นเช้ามาก็ถ้าเป็นหน้าที่มันไม่เป็นมรสุมก็จะว่ายน้ำทะเล
ที่อ่าว
อ่า
หรือบึง
อ่าไม่ใช่ครับทะเลครับ
บ่อ อ๋อทะเล
ว่ายเป็น open water เลย
อืม
ฮะแล้วก็เย็นก็จะเป็น easy run
กี่กิโลว่ายว่ายกี่โล
ก็ว่ายก็ประมาณสามโลครึ่งประมาณนี้ครับสามโลสามโลครึ่งประมาณนี้
เป็น race pace หรือเป็น endurance
อ่าเป็น easy ครับ endurance ครับ
เป็น endurance นะโอเค
ใช่ครับ
นั่นคือเช้าวันจันทร์
ใช่ครับ
แล้วกลับมานอนไหม
ช่วงแรกไม่นอน <laughs> หลังๆไม่นอนไม่ได้พี่ <laughs> ไม่ไหวครับใช่
<laughs> มันมันไม่ไหวไม่ไหวเนาะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนเช้าไปไหว้เสร็จแล้วกลับมานอนยังไงอะไหว้เสร็จกี่โมงกินอะไรเออ
อ่าก็ว่ายเสร็จก็คือเราจะสตาร์ทว่ายประมาณเจ็ดโมงเช้า
ครับ
ว่ายเสร็จก็ประมาณแปดโมง
อืม
ประมาณนั้นก็โอเคก็พอว่ายเสร็จปุ๊บเราก็หาข้าวกินก่อนเข้าห้องเลย
ชอบกินอะไรอะหมายถึงว่า
ผมกินปกติมากพี่
อ๋อ
ใช่ไม่มีอะไรพิเศษแต่ว่าผมจะมีแค่โปรตีนที่ผม ไปเฟ้นหามาเท่านั้นเอง
อ่า
ใช่ก็คือเป็นโปรตีนที่แบบว่าพี่สาวเขาซื้อมาจากญี่ปุ่นให้เป็นมันเป็น Recovery โปรตีน
อ๋อ อ๋อ
ก็คือกินแล้วเรารู้สึกว่ามัน Recovery เร็วแต่ถามว่าโปรตีนมันเยอะไหมมันอาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่ามันมีหลายอย่างที่มันทำให้
อืม
Recovery เร็วนะพี่พวกวิตามินพวกอะไรอย่างเงี้ยฮะหลายๆอย่าง
อ่า ฟื้นฟูเพื่อเพื่อได้ซ้อมให้ครบให้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เสร็จแล้วกลับมานอน
กลับมานอนครับ
กลับมานอนกี่โมงอ่ะ
ก็คือผมกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จเล่นมือถืออะไรอย่างงี้นะ chit chat ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงก็จะนอน
คุยกับเมีย
ใช่ครับ
หรือคุยกับใคร
<laughs> คุยกับเมียพี่
<laughs>
<laughs> ก็ประมาณสิบสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็จะนอนแล้ว
อ่า
ก็ตื่นมาบ่ายโมงกว่าบ่ายสองกินข้าว
สิบโมงสิบเอ็ดโมงแปลว่านอนสองชั่วโมงเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับอ่าประประมาณสิบโมงใช่ครับประมาณสองสามชั่วโมงผมนอนขนาดนั้นเลยพี่
โหนอนโหนอนมื้อหนักเลยนะ
ใช่ครับแล้วก็ตื่นมาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองประมาณนี้ถ้าเป็นวันจันทร์แล้วก็รีบกินข้าวเพราะว่าห้าโมงเย็นจะต้องมีวิ่ง
อ่าวันจันทร์ห้าโมงทำอะไรครับ
อ่าห้าโมงถ้าเป็นช่วง peak week ผมจะวิ่งประมาณสิบแปดถึงยี่สิบสองโล
สิบแปดถึงยี่สิบสองโลเป็น endurance
ครับผมประมาณ pace ห้าห้าหน่อยๆ endurance ครับผม
อ่าเป็น endurance เป็นห้าห้าหน่อยๆแปลว่า race pace ในมาราธอนเราสี่เท่าไหร่นะ
อ่าจริงๆ race pace ที่คาวมาเนี่ยมันต่ำกว่าเป้าไว้เยอะจริงๆ race pace ที่ผมตั้งไว้คือสี่สองศูนย์ถึงสี่สามศูนย์
สี่สองศูนย์ถึงสี่สามศูนย์แต่ว่าวิ่ง endurance ก็คือห้า
ประมาณห้า ห้าหนึ่งห้า ห้าถึงห้าหนึ่งห้าประมาณเนี้ยพี่
ก็สบายสบาย
ใช่ครับ
โอเคนั่นคือวันจันทร์
ฮะ
มี weight มีอะไรไหมเสริมไหม
อ่าเดี๋ยวผมจะลง detail ในในในแต่ละวันว่าที่ซีโคชิ่งเนี่ยมีคือให้นักกีฬาไป weight เองได้
อ๋อ
แต่ว่าที่ซีโคชิ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีเขาเรียกเหมือน weight ในตัวพี่อย่างว่ายน้ำมีใส่ paddle
อ๋อ
อย่างเวลาปั่นจักรยานมีอ่าเขาเรียกว่า push and spin ก็คือ
อ๋อ strength ในตัว
ใช่ครับมี strength ในตัว
strength ใน endurance
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดอันนี้เราเห็นกรอบกว้างๆก่อนว่าวันจันทร์เช้าว่ายน้ำเย็นวิ่งสิบห้าถึงยี่สิบสอง
ได้ครับ
easy เนาะ
ฮะ
วันอังคาร
วันอังคารก็จะเป็นปั่นจักรยาน
ปั่นเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าเป็นช่วงพีก็ วันอังคารผมจะปั่นประมาณแปดสิบถึงร้อยยี่สิบ
เป็น endurance ป่ะ
เป็น endurance ครับ
อ๋อก็ pace แบบสบายๆความเร็วสบาย
ใช่ครับก็ เอ วีประมาณสามสิบถึงสามสิบสามอะไรประมาณเนี้ยครับ
ๆเราใช้อะไรเป็นตัวกำหนดความเข้มข้นความหนักเบาของของการ train
ของผมก็คือใช้เป็น เอช อาร์ มากกว่าแบบ old school นิดนึง
อ่าฮะ เอช อาร์ นะ
ใช่ครับจะเป็น heart rate อะไรอย่างเงี้ยครับ
โซนโซนสอง
ใช่ครับ
ถ้า endurance โซนสอง
ครับผม
โอเค ปั่น endurance นะฮะตอนวันอังคารตอนเช้า
ฮะ ใช่ครับ
เท่าไหร่นะร้อย
แปดสิบถึงร้อยยี่สิบประมาณนี้ครับ
แปดสิบถึงร้อยยี่สิบโอเค วันอังคารตอนเย็น
อังคารตอนเย็นก็ เดี๋ยว อากาศเย็นเป็นว่ายน้ำแต่ว่าไม่ถึงเย็นบ่ายประมาณบ่ายสาม
โอเคบ่ายสามว่ายน้ำ
ใช่ครับ
ว่ายเอ่อ
อันนี้ก็จะเป็นคอร์ดละ
อ่ะขอ
โค้ชจะมีคอร์ดก็คือเป็นว่ายสระว่ายน้ำครับ ก็จะเป็นคอร์ดตามโค้ชสั่งเลยโค้ชเจอเก้นกับพี่เลเขาก็จะออกแบบมา
เป็น intensity แบบเข้มข้น
ใช่ครับ
อ่าเพื่อ วี โอ ทู max หรือว่าเพื่ออะไร
อ่าก็คือเหมือนกับ อ่าใช่ speed work ครับ
speed speed work ยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าเช่นอ่าไม่นับ warm ไม่นับอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่นับ warm ไม่นับอะไรก็อาจจะมีแบบว่าอ่าร้อยคูณยี่สิบหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่หรือว่าห้าสิบคูณสี่สิบอย่างเงี้ย
โอ้โห
ใช่ครับก็มี
ห้าสิบคูณสี่สิบเลยเหรอ
ใช่ครับบางทีวันเกิดใครนี่ยับกว่านั้นอีกพี่ตามอายุ
เออเออเห็นแล้ว
<laughs>
ห้าสิบความหมายคือแม่งแบบ อ่า เอ่อระยะทางห้าสิบเมตรสี่สิบรอบ
ฮะ ใช่
เพส
pace ก็คือเขาจะมีคือที่เนี่ยคือมันดีตรงที่ว่า มันมีนักกีฬาที่ซ้อมและหลายกลุ่มเยอะมากพี่
ระดับโลกอ่ะ
ใช่ครับแล้วก็คือจน beginner ก็มีพี่
อ่า
คือเขาจะมีแบ่งเลนเลยความเร็วเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ อย่างของผมเนี้ยอ่าผมจะอยู่เลนที่สมมุติว่าอ่าร้อยเมตรเนี่ย ของผมจะอยู่ interval ประมาณหนึ่งสี่ศูนย์ถึงหนึ่งสามห้า
อ๋อ
แต่เข้ามาแล้วต้องคือรวมพักก็ต้องออกเลยสมมุติว่าเขาให้
อ่า
interval หนึ่งสี่ห้าคือเข้ามาหนึ่งสี่ศูนย์ก็พักห้าวิ แล้วก็ออกพักห้าวิแล้วก็ออกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ ก็เป็น speed work ไป
ใช่ครับ
ของวันอังคารตอนบ่าย
ใช่ครับ
หมดบ่ายแล้วหมดเลยไหม
หมดเลยครับหมดเลย
หรือ อ๋อก็พัก
ใช่ครับ
ไปวันพุธ
วันพุธเช้ามาก็ Open Water เหมือนเดิม
อ่าฮะโหว่ายบ่อยเนาะ
ใช่ครับ <laughs> ว่ายบ่อยมากพี่
นี่ว่ายทุกวันเลยนะเนี่ยจันทร์อังคารพุธอ่ะ
<laughs>
Open Water เป็นแบบไหนฮะ
ก็เหมือนเดิมครับเหมือนวันจันทร์
อ๋อเป็น endurance
เพราะว่าวันพุธตอนเย็นจะวิ่งหนัก
อ่า
ฮะ
มาเหมือนวันจันทร์เนาะก็คือประมาณสามพันห้า
ฮะ ใช่ครับประมาณสามพันสามพันห้าประมาณนี้ครับ
เก็บระยะเหมือน full เลย
ใช่ครับ
อ่าเก็บระยะทางเดียวกับ full สามพันห้าโอเคตอนเย็นครับ
ฮะ ตอนเย็นก็เป็น interval run
ทำอะไรบ้างยกตัวอย่าง
อ่าจริงๆ interval run เนี่ยทุกอ่าทุกเดือนเนี่ยมันจะมีครั้งหนึ่งเป็น hill repeat
อ่า
ฮะแต่ถ้าเป็นช่วงของผมอ่าช่วง วันธรรมดาที่มันไม่ใช่ไป hill repeat เขาจะมีคอร์ดเยอะแยะครับอย่างพัน พันคูณสิบพันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนใหญ่เป็นคอร์ดยาวถูกไหม
อ่าถ้าเป็นช่วงใกล้แข่งจะเป็นคอร์ดยาว
อ่าฮะ
ซะเยอะ แต่คอร์ดสั้นก็มีนะครับแต่ว่าเราจะไม่ลงความเร็วจัดขนาดเราขนาดนั้น
อ่าฮะ
เพราะสุดท้ายแล้วเราไม่ได้ใช้ความเร็วมากขนาดที่แบบว่าเราจะไปแข่งไอรอนแมนอยู่แล้วพี่
อืมโอเคส่วนใหญ่ก็เป็นคอร์ดพันคอร์ด
ฮะ ใช่ครับแปดร้อยซะเยอะครับใช่
แปดร้อยคอร์ดอะไรอย่างงี้ เป็นในสนามลู่หรือในถนน
ก็มีทั้งถนนมีทั้งลู่ครับถ้าลู่ก็จะไปวิ่งที่อ่าธัญปุระ
เอ่อระยะรวมของคอร์ดนี้ประมาณกี่โลอะ
ประมาณเก้าถึงสิบสามโลพี่
อ๋อก็เป็น
แต่ไม่เท่ากันทุกวีคนะพี่
อ่ะโอเคนั่นก็คือนั่นก็คือคอร์ดวันพุธ
ฮะ ครับผม
อ่ามาคอร์ดวันไอ้ยมาเข้าสู่วันพฤหัสละ
ครับ
เหนื่อยเหลือเกิน
พฤหัสก็ปั่นประมาณร้อยถึงร้อยสี่สิบโล
โอ้โห week หนึ่งนี่สี่ร้อยโลได้เลยใช่ไหมเนี่ย
สี่ร้อยห้าสิบประมาณนี้พี่ใช่ครับ
รวมอ่ะ อ๋อ โอเคเอ่อวันพฤหัสคือปั่นตอนเช้า
ครับ
เหมือนเดิมป่ะ
easy เหมือนเดิมใช่ครับ
easy เหมือนเดิมแล้วตอนเย็นนะครับ
ตอนเย็นพฤหัสก็เป็นว่ายน้ำ
ว่ายน้ำอีกแล้ว
<laughs> อ๋อโทษทีพี่เป็นวิ่ง
อ๋อเป็นวิ่ง
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่าวันพฤหัสเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนอื่นถ้าแบบว่าเขาไม่ได้มีตารางแข่งเขาก็จะให้พัก
อืม
ใช่แต่อย่างเรามีตารางแข่งผมก็จะวิ่ง
อือฮึ
ใช่ครับแต่ว่าวิ่งไม่เยอะครับประมาณสิบโลสิบสองโลประมาณนี้
เป็น easy หรือ tempo
ใช่ครับ easy เหมือนกันครับพี่
อ๋อ easy เพราะเมื่อวานเราวิ่งคอร์ดไปละ
ใช่หนักครับใช่
โอเคอ่ะวันศุกร์
วันศุกร์ Open Water เช้า
ว่ายเยอะว่ะแก๊งนี้ว่ายเยอะว่ะนี่ว่ายทุกวันเลยอะ
<laughs> ใช่ครับใช่
โอเคเอ่อว่ายแบบไหนฮะ
อ่าก็ easy เหมือนเดิมครับตอนเช้าแต่ว่าคือใส่ฟินได้บางคนอยากจะเลือกใส่ paddle ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเวลาไปว่าย Open Water เกาะกลุ่มกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับฝึกการ
อันนี้
draft ฝึกอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อ๋อเป็น technical
ใช่ครับ
strength ด้วย
ใช่ครับ
ก็ระยะทางเท่าเดิม
ใช่ครับ
วันศุกร์ตอนบ่าย
long run ตอนเย็นครับ
เอาละ ตอนเย็น long run
ใช่ครับ long run
คำว่า long run นี่กี่โลอ่ะ
คือถ้าเริ่มตั้งแต่สัปดาห์แรกๆสามสี่เดือนก่อนแข่งเนี่ยพี่ก็จะบิ้วมาตั้งแต่สิบแปด
อืม
จนไปถึงสามสิบห้า
อ๋อสิบแปดเป็นเบ basic เบเบ basic เลยต้องสิบแปดต้องได้
ใช่ครับ ใช่ครับถึงสามสิบห้าโล
สามสิบห้าไม่เกินกว่านั้น
ไม่เกินครับไม่ไม่ไม่เคยวิ่งเกินสามห้าเลย
อืม ความเร็วมันต่างกับความเร็วแข่งแค่ไหน
ก็จริงๆใกล้เคียงใกล้อ่าก็ปะลดกว่า easy มาประมาณแบบผมก็จะวิ่งประมาณสี่ห้าศูนย์ pace ห้า
อ่า
ถึงสี่ห้าศูนย์ถึง pace ห้าประมาณเนี้ยพี่
ก็ใกล้ความเร็วแข่งเลย
ใช่อาอาจจะห่างประมาณยี่สิบสามสิบวิพี่
อ๋อ
ใช่ครับอาจจะช้ากว่า
สมมติ สมมุติเราวิ่ง race pace เท่าไหร่นะสี่สามศูนย์
อ่าใช่ครับ
เราก็วิ่งสักสี่ห้าศูนย์ถึงห้า
ใช่สิถึงห้าครับประมาณนี้
อ่า
จะไม่ได้เร็วมากอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เป็น steady
ใช่ครับเพราะว่าหัวใจถ้าผมวิ่งประมาณสี่สี่ศูนย์ถึง pace ห้าเนี่ยหัวใจผมมันอยู่ประมาณร้อยสามสิบนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับพี่มันก็จะแบบไม่ได้หนักมากอะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อโอเคนั่นคือวันศุกร์
ครับผม
วันศุกร์ long run เนาะวันเสาร์ทำอะไร
วันเสาร์ brick session
อ่า brick session อธิบายตรงนี้ขยายนิดนึง
ก็ช่วงหลังๆเนี่ย brick session ตรงเนี้ยเนี่ยอ่ามันจะหนักนิดนึงเพราะว่าเจอเก้นกับพี่เลเนี่ยเขาให้ทำ push and spin ก่อนลงมาวิ่ง
อธิบาย push and spin นะครับ
อ่าคือที่ภูเก็ตมันจะมีรอบหนึ่งประมาณห้าโลครับจะเป็นทางขึ้นประมาณสองโล
ขึ้นเขา
ขึ้นเขาอ่าเป็นเนินเนินดีกว่าอาจจะไม่ถึงเขาแต่ว่าก็ชันเหมือนกัน
อ่าเป็นเนิน อ่า
แต่ว่าปกติแล้วเวลาขึ้นเขาเราต้องเบาเบาเกียร์ใช่ไหมพี่
เกียร์ควงเกียร์ควงรอบขาเอา
ใช่แต่อันนี้ต้องกดให้หนักที่สุดที่เท่าเกียร์ที่มี
ก็เกียร์ใหญ่สุดเลย
เกียร์ใหญ่สุดเลย
อ่า
แล้วก็ดันขึ้นเขาไปจนพ้น
รอบขาต้องต่ำไหม
อ่าคือต้องกดหนักแล้วรอบขาต่ำ
อื
ครับผมเพราะว่าในเมื่อเกียร์มันหนักแล้วรอบขามันสูงไม่ได้หรอก
ม big gear high อ่า low cadence
ใช่ครับเป็น big gear biggest gear
อื ม อืมฮึ
อ่าฮะแล้วก็ขึ้นไปจนถึงยอดแล้วก็เราก็จะแบบว่า easy ลงมา
อ่า
แล้วก็เป็นถึงทางแฟลตทางแฟลตเนี่ยอ่าให้ high cadence ร้อยบวก
อ๋อร้อย อาร์ พี เอ็ม
ใช่ครับ
ก็ประมาณสองร้อย step per minute
ใช่ครับพี่
อ่าก็ก็คือ push and spin นั่นเอง
ใช่ครับก็มันรอบละห้าโลใช่ไหมครับทำประมาณสิบรอบก็คือห้าสิบโล
อือฮึ <laughs> เฮีย จริงเหรอ
<laughs> ใช่ครับพี่
โอ้ย intensity ห้าสิบโลเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็ลงมาวิ่งก็ระยะตั้งแต่ห้าจนถึงยี่สิบพี่แล้วแต่ว่ามันช่วงใกล้แข่งขนาดไหน
อ่าโอเคก็คือ brick อะ
ครับผมใช่ครับ
เป็นการใส่ brick การใส่ push and spin ใน brick
ใช่
เป็น intensity ด้วยเป็น brick ด้วยอ่าโอเค
ใช่ครับ
โหเหนื่อยอ่ะ
<laughs>
ห้าสิบโลเลยเหรอ
ใช่ครับพี่
ใจร้ายอ่ะ
<laughs>
แล้วก็ตอนเย็นล่ะ
แต่ฮะไม่มันไม่ห้าสิบโลนะพี่เพราะว่าปั่นกว่าจะไปถึงลูปนั้นก็สิบโลกว่าจะกลับมาอะไรเงี้ยพี่ก็ตกประมาณหกสิบกว่าเจ็ดสิบประมาณเนี้ยพี่ใช่
อ่า เข้าใจ โอ้โห โอเคโอเค
ฮะ
อ่า
ตอนบ่ายก็ว่ายน้ำพี่
ก็ recovery นั่นเอง
ใช่ครับอันนี้วันวันเอ่อวันเสาร์ก็จะว่ายไม่หนักมาก
โอเค
ครับแต่ว่าว่ายในสระก็ ก็สบายสบายอะไรเงี้ยพี่
เพื่อเตรียมตัวสำหรับ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ long run
ฮะลอง
ไอ้ long ride
ลองไรครับพี่
long ride กี่โล พังงา
ร้อยสี่สิบถึงร้อยแปดสิบพี่
อืมความเร็ว
ความเร็วก็ easy พี่
เราไปแบบว่าเกาะกลุ่มไหมหรือว่า
อ่าแล้วแต่เพราะว่าเวลาผมซ้อมไอรอนแมนบางทีเนี่ยพี่มันไม่ค่อยมีคนแข่ง
ระยะเดียวกับเรา
ด้วยดังนั้นเขาจะไปประมาณร้อยโลแปดสิบโลกันยังไงพี่ไปถึงอ่าเขาเรียกท้ายเหมือง
อ่ากลับ
ร้านกาแฟกลับมามันจะประมาณร้อยสิบสองโล
แต่ช็อก
ก็ต้องไปต่อ
ไปต่อ
แต่ผมเป็นคนชอบน้ำตกพี่
อ่า
ความหมายคือพอแวะร้านกาแฟปุ๊บผมจะปั่นไปน้ำตก
อ่า
แล้วก็กระโดดลงน้ำตกเลยพักประมาณห้านาทีแล้วก็ปั่นกลับอะไรอย่างเงี้ยพี่
โอ้โห ทำแบบนี้มากี่ปีแล้ว
<laughs> ปีแปดเดือนพี่
มันก็ได้ผลเนาะไม่งั้น <laughs> ไม่ไม่งั้นเขาก็คงไม่ได้เข้าเป็นคนไทยคนแรกเอ้ยเป็น
ได้ได้ได้
รู้สึก happy ภูมิใจแบบสำเร็จไหม
ก
ที่เราเหนื่อยมาแบบขนาดเนี้ย
็ รู้สึกรู้สึกแบบว่าตอนเข้าเส้นชัยก็มีแบบน้ำตาจะไหลเหมือนกันพี่คือแบบเสร็จสิ้นสักที แต่ว่าก็ก็โอเคพี่แต่จริงๆแล้ว <clears throat> เรารู้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้ว มีคนเก่งกว่าเราเยอะพี่เราไม่ได้มองว่าการเป็นที่หนึ่งคนไทยที่คราวมาแล้วมันจะสูงส่งหรืออะไรพี่
อืม
คือถ้าเทียบสนามต่อสนามผมว่า อย่างพี่เลเนี่ยเก่งกว่าผมอยู่แล้วแน่นอนพี่
เออ
ต่อให้ผมเข้าเร็วกว่าพี่เลก็จริงนะแต่ว่าคือเราซ้อมด้วยกันเรารู้อยู่แล้วแต่ว่าพี่เลอาจจะมีภาวะที่แบบว่า อาจจะมีอะไรที่เป็นอุบิเหตุเขาเรื่องตะคริวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพี่จริงๆยังไงผมลงมาผมก็ตามไม่ทันพี่
มันเป็นวันของเรานั่นเอง
ใช่ครับใช่ก็คือ
อ่าเป็นวันของใครอ่ะเออ
ใช่ครับพี่อือฮึ
อ่า เพราะจริงๆคนไทยที่ไปแข่งตามเมืองต่างๆแต่ละสนามก็ต่างกันถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วก็แต่ละคนก็พี่ว่าโอ้โหแต่ละคนเก่งทั้งนั้น
มันเทียบกันไม่ได้พี่คนนี้จะไปเทียบว่าคนนี้เก่งกว่าคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยพี่มันเทียบกันไม่ได้เลย
อ่า มันเสียเวลาเทียบด้วย
ใช่ครับพี่
มันป่วยการแต่ว่าเราเก่งกว่าตัวเรา
ฮะ ใช่ครับพี่
ที่เราเคยเป็น
ฮะแน่นอนพี่
หนึ่งปีแปดเดือน สะใจไหมสะใจไหม
มาก <laughs> เขา
เมียเมียว่าไงเมียว่าไง
คือเมียผม support ผมตลอดอยู่แล้ว
เออ
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ภูมิใจไปกับเรานะพี่
เออเออ
ฮะเราเราเราเข้ามาเราคือผมมองหน้าเมียแล้วคือแค่นี้ผมก็แบบสดชื่นแล้วพี่เข้าใจคือเข้าใจความรู้สึกเลย
เข้าใจ โอ้ย มองหน้าเมียแล้วสดชื่น
<laughs> ฮะ
โอ้ดีว่ะ เฮ้ยแล้วนอกนอกจากเรื่องเอ่อไตรกีฬาแล้วเนี่ย อะไรที่เป็นความภูมิใจในชีวิตอีก อย่าบอกนะว่าเมีย
<laughs> ดี <laughs> จริงๆมันก็มีหลายอย่างพี่ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรืออะไรหลายๆอย่างนะพี่แบบ
อืมอืม อืม
จริงๆแล้ว ความภูมิใจผมน่าจะเป็นการทำธุรกิจของครอบครัวที่สานต่อ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยพี่คือจริงๆแล้วมันมันจะล้มมาเพราะว่าตอนนั้นเหมือนกับร้านผมอาจต้องขออนุญาตนะพี่คือร้านผมเปิดร้านหมูหันสองพี่น้อง
อืม อืม
แล้วก็ประมาณสิบกว่าปีที่แล้วเราก็โดนไล่ที่อะไรอย่างเงี้ยพี่
อืมอืม
เราก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่หมดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ตอนนั้นก็แบบว่าโอ้โหลงไปใช้เวลากับการที่จะกลับมาอย่างเงี้ยมันนานมากพี่
อืม อืม
ฮะ
อ่างั้นให้ฝากร้านหมูหันสองพี่น้องอยู่ตรงไหน
<laughs> อยู่ตรง
ยังไม่ได้เคยไปกินเลย
<laughs> เดี๋ยวต้องไปลองพี่อยู
เออ่
พระรามสามครับอยู่ตรงข้ามกับโลตัสพระรามสามฝั่งถนนนราธิวาสเลย
อ่า ทิ้งท้ายของอาจจะคลิปนี้เนาะ
ฮะ
ฝากอะไรสำหรับคนที่อยากเล่นไตร อาจจะไม่ต้องไประยะนี้ก็ได้หรืออยากจะทำไมต้องไตรเออ
ฮะ จริง
ทำไมไม่มาราธอนอย่างเดียว
สำหรับผมผมรู้สึกว่า วิ่งมันก็ไม่ได้น่าเบื่อมากนะพี่แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันได้ใช้กล้ามเนื้อเยอะไตรกีฬามากกว่าวิ่งอะไรเงี้ยพี่
อืม
มีทั้งแขนมีทั้งอะไรอาจจะเป็นขาเหมือนกันแต่ก็กล้ามเนื้อคนละส่วนกับวิ่ง
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ จริงๆผมว่ามันเป็นกีฬาที่ใช้ความอดทนนะพี่
อืม
ใช้ความอดทนความพยายามความมีวินัย
อืม
จริงๆกีฬานี้นั่น ผมว่า คนเก่งดูดูยังไงผมไม่รู้นะแต่คนมีวินัยเนี่ยดูออกเลย
อืม
ฮะก็คือเหมือนกับคนมีพรสวรรค์เท่าไหร่ก็แล้วแต่พี่สุดท้ายถ้าไม่มีวินัยมันก็
มัน
ไปไม่ถึงอยู่ดีพี่
กีฬานี้ไม่ไม่ได้ต้องใช้วินัย
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
โอเคสุดท้ายละ
ฮะ
ไตรกีฬา หรือคำว่า Iron Man อะ you are Iron Man อะ ไอ้ไอ้นี่คือเจ็ดสิบไอ้รอรอ full ครั้งแรกปะ
ฟูล ไม่ฮะ
full ครั้งที่
ครั้ง ครั้งที่สามครับ
ครั้งที่สามอ๋อเราไปนู่นมาก่อนเนาะ
ใช่ครับ
อ่า Iron Man มันให้อะไรเหรอ
ผมว่าบางทีมันก็เอามาใช้กับ ชีวิตประจำวันได้นะพี่
อืม
อย่างบางทีผมเคยลงไปทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมวันนี้เราทำงานหนักเราเหนื่อยจังวะแต่เราก็มองย้อนกลับนะพี่แล้วตอนเราปั่นจักรยานล่ะ
อืมอืม
<laughs> บางทีเราทำงานเราอยู่ในห้องแอร์ด้วยซ้ำไปนะพี่หรือว่าเราทำอะไรที่แบบว่าเรารู้สึกว่าทำไมมันเหนื่อยมานั่งคิดเยอะขนาดนี้แต่ว่ามาเปรียบเทียบกับว่าโอ้โหพี่คือมันไม่ใช่เฉพาะวันแข่งไงพี่
อืมอืม อืม อืมอืม
ทำอย่างนี้มาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เมื่อเปรียบเทียบแล้วรู้สึกว่าไอ้เรื่องที่เราทำงานอย่างเงี้ยมัน
อืม
ซ้อมกีฬายังเหนื่อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
ฮะ
โอเคนั่นก็คือซ้อมกีฬาเหนื่อยกว่าแล้วเราจะไปท้ออะไรกับการสู้ชีวิตเนาะ
ใช่ครับ
อ่าสู้ชีวิตสู้ธุรกิจ
ฮะ
โอเควันนี้ขอบคุณช็อกมากๆสำหรับ อ่าแรงบันดาลใจให้เรามีวินัยไม่ว่าจะเป็นระยะ Ironman ระยะมาราธอนหรือระยะ fun run ก็ตาม
ครับ
นะครับนี่คือช็อกนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยวคลิปหน้ามาคุยเทคนิคเรื่องของการวิ่งหน่อยอ่าโอเค
ได้ได้ได้
ครับขอบคุณครับ
ครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet.
ช้าหน่อยช้าหน่อย
แล้วก็กอดอกอย่างเงี้ยผมจะทำประมาณสี่สิบห้าวิถึงหนึ่งนาที
กี่เซต
ก็จริงๆทำประมาณสองเซตเองพี่ ก่อนอาบน้ำ
ทำไมมัน <laughs> ไม่นิ่งจังวะ เราดูหน่อยโอ้ย
<laughs>